ในโลกใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยสีสัน มีปลาตัวเล็กชนิดหนึ่งที่ไม่เคยว่ายเดี่ยว นั่นคือปลาผีเสื้อหรือ Butterflyfish ด้วยรูปร่างแบนราบขนาดเล็ก ลำตัวประดับด้วยลายเส้นสวยงาม สีสันสดใส ราวผีเสื้อบินอยู่ในน้ำ นี่คือหนึ่งในปลาทะเลที่ได้รับความนิยมจากนักดำน้ำทั่วโลก แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าสีสัน คือพฤติกรรมรักเดียวใจเดียว ปลาผีเสื้อจำนวนมาก จับคู่ผสมพันธุ์และใช้ชีวิตร่วมกันแบบคู่ชีวิตตลอดอายุขัย เรามักเห็นพวกมันว่ายเคียงข้างกันเป็นคู่เสมอ แม้ในยามหากินหรือแม้แต่ตอนหลบภัย พวกมันอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง หากินทั้งเวลากลางวัน กินพวกปะการังอ่อน หนอนเล็ก และแพลงก์ตอน ปากแหลมเล็กของมันออกแบบมาอย่างเหมาะเจาะ ให้สามารถแทรกเข้าไปดูดอาหารตามซอกหินได้อย่างคล่องแคล่ว แม้จะมีขนาดเพียง 10-20 เซนติเมตร แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกมันเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และผูกพัน บางครั้งความงดงามของธรรมชาติไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ในความรักและความซื่อสัตย์ที่สัตว์ตัวเล็กๆ อย่างปลาผีเสื้อแสดงให้เราเห็นได้อย่างน่าทึ่ง